วันนี้เล่นอกครับ เดี๋ยว warm up ก่อน ก่อนที่ผมจะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยผมน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ ก่อนที่ผมจะเริ่มออกกำลังกายผมน้ำหนักประมาณ สี่สิบกิโลครับ ผมผอมมาก่อน ผมเป็นแบบคุณเลย ผมเป็นแบบเด็กเรียนแบบคุณเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ออกกำลังกายยังไงก็มีซิกแพคทำยังไงก็มีซิกแพคกูนี่เจ๋งชิบหายเลย แต่ซิกแพคนั้นมันถูกสร้างและถูกบิวออกมา ในรูปแบบของคนที่แบบว่าหุ่นขี้ก้างครับ กูมีซิกแพคก็จริง แต่ซิกแพคนั้นมันเกิดมาจากความผอมครับ ถ้าให้พูดตรงๆเลยก็คือ ผมออกกำลังกายอยู่บ้าง แต่ว่าซิกแพคเนี่ย มันมีแค่ซิกแพคครับ มันไม่ได้มีอก มันไม่ได้มีหน้าแขน มันไม่ได้มีกล้ามเลย มันมีแค่ซิกแพค ฉะนั้นผมคิดตัวเองว่าผมเก่งแล้ว จนกระทั่งผมเริ่มเข้ายิมจริง ๆ ผมถึงได้สัมผัสว่าโอเค ไอ้ที่กูเคยคิดมาตลอดเนี่ย มันผิดครับ ผมไม่เคยกินอาหารเกินสองมื้อเลย ผมไม่เคยกินอาหารเกินสามมื้อเลย แล้วผมคิดไปเองว่าผมกินเยอะแล้ว พอไปเจอคนที่แม่งกินเยอะจริงๆ ผมแม่งชิดซ้ายไปเลย คุณเคยกินข้าววันละโลไหมคุณกินกินข้าววันละสองโลไหมไอ้พวกที่กินเยอะมันกินข้าววันละโลสองโลเป็นเรื่องปกติเลยครับ ฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยน mindset เปลี่ยนแนวคิด ผมกินข้าวให้เยอะขึ้น ปกติผมกินวันละมื้อสองมื้อ งั้นผมพยายามกินให้ได้วันละสามถึงสี่มื้อ แม่งก็ใหญ่ขึ้นจริงๆนะครับ จาก สี่สิบ กิโล ตอนนี้ผมเพิ่มมาเป็น เจ็ดสิบแปด กิโลแล้วนะครับ เคยเคยขึ้นไปสูงสุดเลยคือ แปดสิบเก้า กิโล แล้วก็ออกกำลังกายมาเรื่อยๆ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบแปด กิโลนะครับ ฉะนั้น ก็ แนวคิดที่ว่าแดกข้าวไปเยอะ มันทำให้ตัวใหญ่ขึ้นจริง ได้ผลจริงนะครับ ถึงมันจะเปลืองตังค์ไปหน่อยก็เถอะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของคนที่กำลังจะบังนะครับ คือแม่งเปลืองตังค์โคตรๆนะครับ ผม ผมไม่รู้ว่าปกติแล้วคุณกินข้าวเยอะแค่ไหนนะ แต่ว่าผมอะซื้อข้าวกิน ผมไม่ได้ทำกับข้าวกินเอง ผมซื้อข้าวกิน ผมกินเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยนะครับ ข้าวแต่ละมื้อนี่แม่งแบบกูต้องกินในปริมาณเยอะอะผมจะต้องมีร้านประจำอะผมบอกเลยถ้าเกิดว่าผมไม่มีร้านประจำนะ ผมกิน cost เยอะกว่านี้อีก แต่ด้วยความที่ผมมีร้านข้าวประจำนะครับ คุณป้าเขาเนี่ยเขาก็แบบว่าเอ็นดูผมนะครับ ด้วยความที่ผมหน้าตาน่ารัก แล้วก็แบบเข้าถึงผู้ใหญ่ง่ายนะครับ สวัสดีครับไปลามาไหว้ตลอด เขาก็เลยให้ข้าวผมเยอะเป็นพิเศษ ผมสามารถเติมข้าวได้เลย เขาบอกว่ากลับไม่กลับพี่ป้าให้เติมไม่ได้ แต่ถ้าข้าวอ่ะหนูอยากกินเท่าไหร่หนูกินได้เลย ผมก็เลยค่อนข้าง save cost ไปได้เยอะ ก็จ่ายป้าเหมาหกสิบเจ็ดสิบแล้วก็แบบเติมข้าวไม่อั้นนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ป้าที่ คอยดูแลผมที่ ดี พี ยู ผมคงเสียตังค์ไปเยอะกว่านั้นแล้วนะครับดังนั้นเอาไว้ผมมีชื่อเสียงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปโปรโมทร้านให้ป้าอะไรกัน ไอ้ คุณเอาตารางผมไปคุณเอาตารางที่ผมแบบโอ้ยพี่ครับถ้าเกิดว่าอยากจะออกกำลังกายอกอยากจะออกกำลังกายขาจะออกกำลังกายหลังอะไรแบบนี้ผมให้ตารางของผมไป แต่ตารางของผมนั่นคือตารางของผมผมทำมาอย่างนี้ผมเริ่มต้นอย่างนี้และตอนนี้ผมทำแบบนี้อยู่แต่ร่างกายของเรากับร่างกายของของคุณน่ะมันต่างกันผมก็มีร่างกายแบบผมผมคุณก็มีร่างกายแบบของคุณคุณไม่สามารถทำตามแบบผมแบบเป๊ะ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 ใช้ชีวิตของผมแบบเป๊ะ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 เพื่อให้ได้ร่างกายของผมไม่ใช่นะครับร่างกายของคุณก็คือตัวคุณเองฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำคือการศึกษาเอาของเอาทางของผมไปเป็นแนวทางและไปปรับใช้ในอนาคต คุณมีความรู้มากขึ้นคุณก็ปรับรู้สึกว่าโอเคท่านี้มันไม่ได้แล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าท่านี้ไม่ไม่โดนเลยแต่พอทำอีกท่าหนึ่งเอ้ยอันนี้มันโดนกว่าวะงั้นคุณเอาท่าของผมเก็บไว้และคุณเอาท่าใหม่มาใส่แทนเลยนั่นคือสิ่งที่เราจะทำมันคือการปรับ ปรับให้เข้ากับสภาพร่างกายคุณปรับให้เข้ากับ personality ส่วนตัวของคุณไอ้ท่าที่ผมมีทั้งหมดท่าที่ผมได้ทั้งหมดคือท่าที่ผมใช้จริงแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเหมาะกับตัวคุณเสมอไปนะครับฉะนั้นปรับใช้ได้เลยปรับตามสภาพสะดวกเลยนะครับ โอ้ย เชียร์ ขอโทษทีขอโทษทีวันนี้เจ็บข้อมือซ้ายนะครับ ผมว่าจะเล่นได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ มันเลยจะดูกิ๊กๆกังๆไปนิดนึงนะครับโทษที เจ็บชิบหาย เอ่อเล่นสี่ปกติเล่นสามครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้เล่นหนักก็เลยเล่นสี่ครับ พี่ปวดอก หลังเล่นไหม คือปวดครับถ้าคุณไม่ปวดแปลว่ามึงเล่นกระจอกเกินครับไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่ผมเล่นอกเนี่ยผมเจ็บตลอด อาจจะฟังดูแย่ไปหน่อยอาจจะฟังดูแบบว่าอย่าพูดที่อะไรของมึงเนี่ยแต่อกมันตึงจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมจะถอดเสื้อแล้วก็อกของผมเนี่ยมันจะเด้งดึงเด้งดึงพอมันเด้งดึงแล้วกล้ามเนื้อมันจะขดและเกร็งครับมันจะเป็นตะคริวครับคุณเคยเล่นจนอกเป็นตะคริวป่ะผมเคยครับฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่รู้สึกแย่เลยครับกับการที่คุณรู้สึกว่าแบบเจ็บหลังจากที่คุณเล่นน่ะผมโคตรจะชอบความรู้สึกนั้นเลยครับมันเป็นตัวแบบว่าบ่งบอกฉันดีว่าโอเคไอ้อกที่กูเล่นมาเมื่อกี้นี่นะ ของจริงว่ะฉะนั้นเอ่อ ผมรู้สึกดีโคตรๆเลยสำหรับคนที่เจ็บอกนะครับและผมก็จะแบบว่าทุกครั้งที่ผมจะแบบจะถอดเสื้อผมจะเกร็งอกไว้แล้วก็แบบโอ้มาแล้วมาแล้วความรู้สึกเนี้ยมันเป็นการเช็คครับว่าผมเล่นได้ดีจริงไหม โอเค ผมเจ็บได้ยังไงผมเจ็บจากเมื่อวานผมไปเล่น surfboard มาแล้วมือผมมันพันเชือกแล้วเชือกมันกระตุกครับมันก็เลยดึงกระดูกผมไปดีนะกระดูกไม่หักตอนแรกไม่รู้สึกเจ็บเลยตื่นมาแล้วแม่งเหมือนกับข้อมือผมหลุดไปแล้วอ่ะโคตรเจ็บเลยครับ แต่ก็ยังกำได้อะไรได้ยังรู้สึกปกติครับแค่เวลากำมันเจ็บเฉยๆครับ เนี่ยเวลากำแบบนี้มันเจ็บครับ หลายๆคนมักจะ ไม่เข้าใจถึงการ เกร็งกล้ามเนื้อรับเอาไว้นะครับเวลาผมเล่นอกคุณจะสังเกตนะเวลาผมเล่นอกเนี่ย ผมก็จะ บีบอกเอาไว้ด้วยในตอนที่ผมเล่นไปขึ้นไปถึงข้างบนนะบางคนไม่คิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็แค่แบบ ยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง คุณลืมไปว่าการออกกำลังกายจริงๆแล้วเหตุผลที่เรายกขึ้นยกลงจริงๆแล้วคือการใช้งาน กล้ามเนื้อครับ คุณต้องพยายามใช้งานกล้ามเนื้อเนี่ยให้มันเต็มความสามารถของมัน และอะไรกันล่ะที่จะเป็นตัวการันตีว่าไอ้กล้ามเนื้อส่วนส่วนนี้กำลังใช้งานอยู่ คือการ เกร็งส่วนส่วนนั้นไว้ไงครับ เวลาผมเล่นอก ผมก็เกร็งอก เวลาผมเล่นหลัง ผมก็จะเกร็งหลัง เวลาผมเล่นแขน ผมก็จะเกร็งแขนครับ การเกร็งรับเอาไว้ด้วยนะครับ คือส่วนสำคัญที่สุด และเป็นส่วนที่หลายๆคนแม่งไม่ยอมทำตามกัน เพราะว่า ไม่รู้ครับว่าทำไมต้องทำ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเล่นไม่โดน คุณลองไปเกร็งดูก่อนครับ คุณลองไปเกร็งส่วนส่วนนั้นดูก่อน คุณลองไปเกร็งกล้ามอก คุณลองไปเกร็งกล้ามหลัง คุณลองไปเกร็งกล้ามแขนดูก่อนนะครับ เล่นกล้ามมาสี่ปีครับ
แอดน้ำเองครับพี่เสือ แอดเลมอนหวัดดี เอฟ อี อาร์ เอ็น ไง อยากเว็บไซต์ครับ พี่นอนช่วงไหนหรอครับ
โอ้ยเชี่ย โอ้โอ้โอ้ fuck เอ่อชื่อกล้ามที่ชื่ออะไรครับ ชื่อทิโมธีกับแจ็คสันครับ ซ้ายทิโมธีขวาแจ็คสันนะครับ ตื่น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  ผมไม่ได้ปักยาแล้วสิวพื้นที่หลังหน้าอกทิ้งร่องรอยดำไม่มั่นใจเลยครับ สิวขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากหลายปัจจัยมากครับหนึ่งคือเรื่องของฮอร์โมนนะครับคุณอาจจะเป็นฮอร์โมนวัยว้าวุ่นฮอร์โมนวัยว้าวุ่นเนี่ยมันก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับมันก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนเป็นเรื่องของช่วงวัยนะครับฉะนั้นทำอะไรไม่ได้ข้อที่สองเลยก็คือคุณสกปรกครับคุณอาจจะไม่ได้ซักผ้าปูที่นอนหนึ่งคือไม่ได้ซักผ้าปูที่นอนสองคือคุณถอดเสื้อนอนคุณถอดเสื้อนอนเนี่ย พอคุณไม่ซักผ้าปูที่นอนเนี่ยมันก็เป็นแบบว่าฝุ่นเฟินอะไรก็ติดตัวคุณแล้วคุณไม่ชำระล้างออกหรือคุณออกกำลังกายมากเกินไปแล้วคุณไม่อาบน้ำออกกำลังกายเสร็จแล้วคุณควรจะอาบน้ำทันทีนะครับเพราะว่าแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคเนี่ยมันก็ติดอยู่ที่ตัวคุณมันก็ติดอยู่กับเหงื่อคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่อาบน้ำคุณตัวเหม็นและ คุณก็สิวขึ้นแน่นอนนะครับคุณจะเห็นได้ว่าผมแทบไม่มีสิวเลยนะครับเพราะว่าผมอาบน้ำตลอดผมรักษาสุขภาพตลอดนะครับถึงผมจะออกกำลังกายในห้องก็เถอะแต่ห้องผมเนี่ยเวลาออกกำลังกายเสร็จผมก็ถูพื้นทำความสะอาดห้องปกตินะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากที่จะสิวขึ้น ก็อาจจะต้องดูเรื่องของความสะอาดเป็นเป็นหลักเลยนะครับ แต่ก็ถึงจะรีรูยังไงก็ตามเรื่องของช่วงวัยก็มีผลเช่นกันนะครับต่อให้รักษาสุขภาพยังไงก็เถอะแต่ว่าสิวฮอร์โมนเนี่ยมันก็มันก็ทำอะไรได้ยากครับ
แอดเลมอนว่า
สวัสดีครับครบหล่อขอบคุณมากครับคนที่ไหนก็ไม่รู้
เองครับ
คุณนี้ก็หล่อเหมือนกันนะครับ กล้ามใหญ่มากครับขอบคุณมากครับผมรู้ตัวดีครับผมกล้ามใหญ่คุณนี้ก็กล้ามใหญ่เช่นกันครับ ผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมผม ยินดีครับยินดี แต่ไม่ต้องหยอกกันเยอะครับเดี๋ยวผมเหลิง ไม่ไหววะ
ดีครับทุกคน สาม
เรียบร้อยครับ เปิดแอร์เย็น ร่างกาย recovery ดีกว่าแค่จะรู้สึกร่างกายร้อนช้าเฉยๆครับก็จริงครับ แต่ผมบอกอะไรให้เหตุผลที่ผมไม่เหตุผลที่ผมไม่เปิดแอร์นะครับ
ที่เล่นหนุกมาก
ไม่ใช่เพราะว่าบรรพบุรุษครับ เพราะว่ากูไม่อยากเปิดเฉยๆครับ คือเหตุผลจริงๆเลยก็คือผมแค่ไม่ได้อยากเปิดครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเหตุผลที่หลายๆคนแม่งต้องการให้ผมแสดงออกมาก็คือแบบ
ค่าไฟ
ฮูเลยอ่ะ การเปิดแอร์เนี่ยมันเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างร้ายแรง โอ้บรรพบุรุษของผมบอกผมเอาไว้เสมอว่าการเปิดแอร์เนี่ยเป็นการลบหลู่เพราะว่าการเปิดแอร์เนี่ยมันคือเทคโนโลยีผมไม่ต้องการเทคโนโลยีคุณคิดว่าคนเผ่าชนป่าแบบผมเนี่ยมีกล้ามด้วยเทคโนโลยีอย่างนั้นเลยครับไม่เลยในตอนที่บรรพบุรุษของผมออกไปล่าแมมมอสเนี่ยบรรพบุรุษของผมไม่มีปืนด้วยซ้ำเขาต้องเหลาเหลาหอกเพื่อไปปาใส่แมมมอสเขาต้องแบบว่าใช้กล้ามเนื้อที่เขาฝึกมาจนมากจนล้นนั่นหักคอเสือเขี้ยวดาบและเอาเข็มเอ้ยมันชื่ออะไรนะเอาฟันของเสือเขี้ยวดาบมาเสียบคอหอย
ใช้เองครับ
ฉะนั้น
งานแต่ไม่เคยเป็น
การเปิดแอร์เป็นการลบหลู่เกียรติของบรรพบุรุษของผมอย่างร้ายแรงผมไม่เปิดแอร์แน่นอนไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามนะครับ ยกเว้นตอนนอนผมเปิดแอร์ตอนนอนเพราะว่ามันสบาย แต่ตอนออกกำลังกายไม่แน่นอนนะครับใครจะเปิดผมไม่สน
พบใหม่ในวัน
เฉย
แอดทีคนไทยอะไรยอมได้ก็อย่าไปยอมเจ้ แอดไนเองครับ ไม่ยอมแน่นอนแต่เรายอมด่าได้
โอ้
เล่นเปิดหรอค่ะ ที่เล่นอยู่ข้างหลังอยู่โลครับ แอดน็อตดูเอาสนุกเอานะคะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แอดคาวินเดียวจะนอนเปล เล่นไปสี่อันนะอันนี้ห้า แอดเล่น อี อาร์ เอ็ม หนึ่งมากเลยเก่งมาก
กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมันจะใหญ่ขึ้นได้ตามขนาดกล้ามเนื้อที่เราเล่นครับสมมติคุณกำลังเล่นอยู่ผมกำลังเล่นอกนะเอ้ยผมกำลังเล่นหัวไหล่ด้วยกล้ามเนื้อ สิบเจ็ดจุดห้า โลด้วยน้ำหนัก สิบเจ็ดจุดห้า โลกล้ามเนื้อตัวนี้ก็จะพัฒนาและก็ตอบรับกับน้ำหนัก สิบเจ็ดจุดห้า โลที่ผมกำลังเล่นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเพิ่มขนาดมันนะถ้าเกิดว่าผมอยากจะเพิ่มให้กล้ามแขนหรือกล้ามหน้าอกผมหรือว่ากล้ามหัวไหล่ผมเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นผมจำเป็นที่ต้องเพิ่มน้ำหนักในการเล่นคุณจะเล่นน้ำหนักเดิมๆต่อไปไม่ได้ครับถ้าเกิดว่ามันเล่นน้ำหนักเดิมๆต่อไปกล้ามเนื้อของเราจะไม่เกิดความเครียดและไม่จะแล้วมันจะไม่คิดว่าแบบมันจะต้องปรับตัวให้ใหญ่ขึ้นครับ get feel ใช่ไหมเหมือนการที่คุณวิดพื้นอ่ะคุณวิดพื้นไปเรื่อยๆครับคุณวิดพื้นด้วยน้ำหนักตัวคุณคุณวิดพื้นได้เป็นพันครั้งคุณวิดพื้นได้เป็น สองพัน ครั้งแต่การวิดพื้น หนึ่งพัน ครั้งหรือ สองพัน ครั้งนั้นไม่ได้ช่วยให้กล้ามอกคุณใหญ่ขึ้นเลยแต่มันช่วยให้กล้ามอกคุณแน่นขึ้นครับ แน่นขึ้นกับใหญ่ขึ้นมันต่างกันนะครับ แน่นขึ้นช่วยให้อกคุณมันแน่นขึ้นจิ้มไปไม่มีแต่กล้ามแต่ว่ามันไม่ใหญ่ครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากให้กล้ามอกคุณใหญ่คุณต้องเพิ่มน้ำหนักในการเล่นเข้าไปด้วยฉะนั้น ถ้าเกิดว่าอยากจะทำให้กล้ามเนื้อใหญ่อย่าลืมนะครับเพิ่มน้ำหนักในการเล่นเสมอ แต่การเพิ่มน้ำหนักเนี่ยถ้าเกิดว่าเพิ่มน้ำหนักเร็วเกินไป มันก็เล่นได้ประสิทธิภาพต่ำลงนะครับ
โอครับ จบเลยหรอ
การออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้เล่นแบบว่าไม่ได้เล่นเป็นวันนะครับเขาเล่นเป็นเดือนครับเขาเล่นเป็นปีครับ คุณเห็นกล้ามนี่ไหมคุณเห็นกล้ามที่ผมสร้างมานี่ไหมผมเล่นมาสี่ปีครับ เนี่ยสี่ปีครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ากูอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วกูอยากจะมีกล้ามแล้วไอ้เหี้ยนี่กล้ามใหญ่จังไอ้เหี้ยนั่นกล้ามใหญ่จังไอ้เหี้ยนั่นกล้ามใหญ่จังคุณอยากจะมีกล้ามแบบนั้นมั่ง คุณเลยไปลองเล่นกล้ามดูคุณเล่นกล้ามไปได้สองวันคุณรู้สึกว่ากล้ามไม่ใหญ่ขึ้นเลยคุณเลิก และกล้ามมันจะไปใหญ่มาแล้วครับการออกกำลังกายไม่ได้ยากครับมันใช้เวลาเฉยๆครับมันใช้เวลาสม่ำเสมอครับมันใช้เวลาเป็นเดือนมันใช้เวลาเป็นปีส่วนมากคนที่เลิกออกกำลังกายเพราะว่าแม่งเล่นวันสองวันแล้วไม่เห็นผลครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยังใช้หน่วยการวัดเป็นวันอยู่ ไม่รอดครับ ฉะนั้นขั้นต่ำที่มันจะเริ่มเห็นผลเนี่ยแค่เริ่มเห็นผลนะขั้นต่ำที่มันจะเริ่มเห็นผลเนี่ยประมาณสามเดือนครับ สามเดือนเนี่ยจะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างครับ แล้วก็เป็นปีครับก่อนมันจะเริ่มแบบว่าเป็นทรงที่มันดูแบบที่คุณต้องการครับฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่ากูมีเวลายี่สิบวัน ผมมีเวลายี่สิบวันในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
จัดไลฟ์
แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ห้าโมง
ต่อให้คุณจะไปฉีดยาไปฉีดสารกระตุ้นไปฉีดที่อะไรก็ตามกล้ามคุณไม่ใหญ่ครับ มันต้องใช้เวลานะครับต่อให้คุณปักยาก็ติดก็จริงยังไงคุณก็ต้องใช้ ยังไงก็ต้องใช้เวลานะครับ
แอดพี่สูงใจล่วงไป แอดไนเองครับชาติ
เรียบร้อยครับ คำพูดปลุกใจแต่สำหรับผมไม่มีให้หรอกครับ ผมพูดอะไรผมคิดอย่างนั้นครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าแกอยากจะมีหลังที่ใหญ่ๆอยากจะมีหลังแบบว่าเป็นเฮีย หลังนักกล้ามแบบบากิหลังปีศาจที่เกรงกล้ามออกมาเป็นบากิแล้วก็ ไปนอนกลางวันซะชีวิตจริงมันทำไม่ได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีหลังที่พัฒนาอยากจะมีหลังแน่นๆอยากจะมีหลังที่แบบว่าผู้หญิงกอดแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้พี่หลังใหญ่จังเลยหนูกอดไม่มิดเลยอะค่ะเหมือนกำลังโอบกอดต้นไม้อยู่เลยถ้าเกิดว่าคุณต้องการหลังแบบนั้น คุณมาถูกทางแล้วการออกกำลังกายไม่ได้ช่วยให้คุณมีสาวแต่การออกกำลังกายช่วยให้คุณกลายเป็นชายชาตรีอย่างแท้จริงนะครับฉะนั้น สำหรับคนที่ออกกำลังกายมาเพื่อจะเอาไปจีบสาวไม่ช่วยแต่สำหรับคนที่ออกกำลังกายมาเพื่อพิชิตใจตัวเองสำหรับคนที่ออกกำลังกายมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณมาได้ถูกทางแล้ว แล้วก็ การออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ยากครับ มันแค่ใช้ความสม่ำเสมอเท่านั้นเอง
เจอไลฟ์ใครมาครับ วิดพื้นธรรมดากับบาร์ไม้อันไหนโดนกว่าคะ ผมดูพี่ตอนออกกำลังกายตลอดเลยครับ ทำมาสามถึงสี่เดือนแล้ว หรือยังไม่มีพอดี พี่ทำไรเนี่ย
เออ
เอ๊ะไม่ได้ห่างกันขนาดนั้น
อันนี้เล่นหลังแขนหลังไหล่ครับไหล่หลังไหล่หลัง
เล่น
นี่
เคเบิลเล่นหลังดีสุดไหมครับ
ไม่ดีสุดหรอกครับ คือถามว่ามันเล่นหลังได้โอเคไหมบางคนก็รู้สึกว่ามันเล่นหลังได้ดีที่สุดอย่างเช่นผมเนี่ยผมรู้สึกว่าการเล่น cable lat pull down มันดีกว่าการเล่นดึงข้อครับดึงข้อคือไงดึงข้อคือการแบบว่า ดึงตัวเองขึ้นไปแบบดึงตัวเองขึ้นไปจากบาร์เนี่ยฮะเป็นการดึงข้อนั่นคือเรียกว่าดึงข้อแต่การเล่น cable lat pull down คือการเล่นกับสลิงฮะไอการเล่นเคเบิลแล้วก็กดลงมาแบบนี้สำหรับผมสำหรับผมผมรู้สึกว่าการเล่น cable lat pull down ดีกว่าและโดนกว่า การเล่นดึงข้อเนี่ยสำหรับผมมันดึงได้ไม่เต็มที่แล้วก็ดึงได้แบบยังคงมีแรงเหลืออยู่แต่ก็ดึงไม่ขึ้นแล้วอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับฉะนั้นส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่คน การออกกำลังกายเนี่ยแม่งแล้วแต่คนเลยครับบางคนแม่งเล่นดึงข้อดีกว่าบางคนแม่งเล่น lat pull down ดีกว่าบางคนท่านั้นดีกว่าบางคนท่านี้ดีกว่าผมมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเทรนเนอร์หรือว่าคุณคิดจะจ้างเทรนเนอร์คุณจ้างเทรนเนอร์มาสิบคนสิบคนนั้นจะพูดไม่เหมือนกันสักคนครับบางคนบอกว่า lat pull down ดีกว่าบางคนบอกว่าเคเบิลธรรมดาดีกว่าบางคนบอกว่าเอ่อนู่นดีกว่าบางคนบอกว่านี่ดีกว่าแต่ละคนจะมี personality และก็มีความรู้สึกของแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเขาบอกว่าอย่างเงี้ยดีกว่าเพราะว่าตัวเขาเองทำแล้วดีกว่าครับแล้วคุณครับคุณเป็นแค่คนกลางครับคุณเป็นแค่คนที่แบบว่าเออนั่นดีกว่าแล้วครับงั้นทำอันนี้เอ้ยไม่กูอันนี้ดีกว่าโดนดึงไปดึงมาครับฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำความเข้าใจเลยก็คือร่างกายของเรามันต่างกัน คุณอาจจะทำแบบนี้ดีกว่างั้นคุณทำอย่างนั้นคุณอาจจะทำแบบนี้ดีกว่างั้นคุณทำอย่างนั้นครับทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันโดนที่สุดครับ
ผมทำสองอย่างไปเลย ให้มันโดนทุกทาง เก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่ยากหรอกครับ
ผมรู้สึกว่ายืนมันโดนกว่า
ส่วนใหญ่เด็กทั้งนั้นตามกระแสพี่โบ เล่นที่ละส่วนต่อวัน อัปเปอร์โลเวอร์
โอเค เรียบร้อยวันนี้